รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย photohut group เข้าใจกล้อง รู้ใจคุณ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
อาจารย์ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เลยนะสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ขอให้อาจารย์นะคะเรียกใช้หนูเยอะๆนะคะอ๋อไม่ใช่ขโมยพรเหรอคะ
โอ้โห ยินดีเลยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่เก็บตังค์ใช่ไหม
ว้ายอาจารย์ค่ะเอาไม่เป็นไรถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ
โอเค
หนูขอแลกกับกล้องตัวหนึ่งนะคะอาจารย์
วันนี้เขาเรียกว่ารวบรวมเทปที่เป็นน้ำตกเลย
น้ำตกน้ำตกลาบหมู
ใช่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินไก่ย่างส้มตำไม่ใช่โอ้ย
ไก่โอ้ย อ๋อไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
น้ำตกที่เขาน้ำมันตกลงมาสวยงาม
อ๋อ
ในอุทยานแห่งชาติต่างๆว่าเทคนิคถ่ายน้ำตกมีอะไรบ้าง
คือปีนี้ละ ถ่ายยังไงให้มันแบบเหมือนในปฏิทินแบบเป็นไหลๆลงมา
เบลอเลย
เบลอหมายถึงว่าหน้าคนเบลอ
ไม่ใช่น้ำตกเส้นสายมันสวยงามพริ้วเบอร์โอ้โห
อ๋อน้ำ อ๋อ อ๋อมันต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะอาจารย์งั้นเราไปดูที่แรกกันเลยไหมคะ
ใช่ครับ ไปชมกันเลย
น้ำตกเอราวัณค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 5 ค่ะ
ชั้น 5ชั้น5ชื่อว่าอะไรครับ
เบื่อไม่ลงสวยมาก
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่ 4 ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าอกนางผีเสื้อ
ชั้นที่ 4 นะครับ โอ้อก
นี่เลย เพราะว่าหินสองก้อนมันลักษณะคล้ายหน้าอกผู้หญิงเขาก็เลยเปรียบเป็นเหมือนอก ผีเสื้อแต่อันนี้ก็คงจะเป็นอกผีเสื้อสมุทรอะค่ะ
อกผีเสื้อ ฮะ
วันนี้คืนนี้ลุกขึ้นมาก็ไม่ไหวนะถ้าใหญ่ขนาดนี้ ยังไงบ้างคะอาจารย์
เวลาถ่ายภาพฟุ้งเบอร์นี่ก็สวยเลย
เฮ้ยจริงด้วยแล้วบวกกับน้ำสีฟ้ามันทำให้ดูแบบสวยมาก
สวยเลย นะครับ นะสวยเลย แล้วเราใช้ ฟิลเตอร์ CPL ไงตัดไอ้แสงตรงบริเวณสะท้อนเงาน้ำออก
อ๋อเงาสะท้อนน้ำ
มันก็เลยทำให้ น้ำเนี่ยพื้นเนี่ยเป็นสีฟ้าเข้มขึ้น
เนียนกริบ
เดี๋ยวไปถ่ายมุมอื่นต่อไหม
ไปถ่ายกันต่อค่ะ
ครับ
ยังมีมุมสวยๆเยอะเลย
สนับสนุนโดย หนังสือ Photo Story Volume 2 ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว บัตร photohut Visa Card เติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เลยน้ำตกเหวสุวัสด์
เหวสุวัตนะครับ
ก็ได้มุมถ่ายภาพเยอะไหมคะอาจารย์
ตรงนี้ก็ได้อีกมุมหนึ่งนะครับที่เราได้ ต้นไม้เป็นกรอบบนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี
เอ้ยจริงด้วย
หินนะครับหินบริเวณนี้เป็นตัวชี้นำสายตาเข้าสู่บริเวณน้ำตกนะ
ค่ะ อาจารย์ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งค่ะของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ชั้นหนึ่งครับ ชื่อว่า
ชื่อว่าดงว่านและถ่ายภาพมุมนี้เป็นไงบ้างคะอาจารย์เมื่อกี้หนูแอบเห็นนะอาจารย์ใส่อะไรเข้าไปมันดูฟุ้ง
ครับ เรา ทำให้มันเหมือนกับอยู่ในสวงสวรรค์
ๆอ๋อเหมือนความฝันเลยอะ
เป็น soft filter นะครับ
ค่ะ
แล้วใส่แบบ white edge เข้าไปด้วยให้ขอบขาวๆด้วย
ชั้นนี้เราอยู่ที่ชั้นที่2ค่ะอาจารย์ค่ะ
ชั้นที่สอง ครับ
ม่านขมิ้น เป็นไงบ้างคะอาจารย์ถ่ายได้ไหมคะมุมนี้
มุมนี้ก็เป็นมุมกดลงมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเห็นความยิ่งใหญ่ของน้ำนะครับเห็นความยิ่งใหญ่ของน้ำที่ไหลลงมาเยอะมาก
ใช่
ทีนี้ผมจะใส่ไอ้ตัว filter Dramatic Tone ของ
อ๋อ
โอลิมปัสเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้แบบดูแบบมันแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ อลังการดูสีแบบขลังมากขึ้น
เห็นไหม เนี่ย
จริงด้วยค่ะจะเห็นก้อนหินเป็นสีดำๆไปเลย
ใช่
ส่วนน้ำตกก็เป็นสีขาวเลย
แล้ว คำมันก็เรียกขับมันมีความเปรียบต่างทำให้ขาวแล้วก็ดำเนี่ยทำให้สายน้ำมันชัดเจนขึ้น
ใช่ ค่ะ มันดูสวยมากขึ้น
ทีนี้พอเรากดแล้วก็ถ่ายเป็น movie ได้เลย
อ๋อก็เปลี่ยนเป็นมูฟวี่ได้เลย
พอเปลี่ยนเป็น movie ปั๊บเราก็กดถ่ายชั่วนะครับ
ปึ๊บ
ตอนนี้ก็ถ่าย movie อยู่ทีนี้เราอยากให้มัน slow เราก็กดลงนะครับลูกศรลงปั๊บ มันก็จะโอ้โหฟุ้งเบอร์นะครับฟุ้งเบอร์สวยมากนะครับ
โอ้ อุ้ย สวยมากอ่ะ สวยมาก
นะครับมีดำขาวดำขาวนะครับไล่สีโทนสีเหมือนกับเป็นภาพวาดที่ค่อยๆเส้นสาย
ค่ะ ค่ะ โอ้มันดูสวยมากเลยค่ะ ดูเหมือนไม่ใช่ของจริงเลยอ่ะ
สวยมากครับ
สวยมากสวยมากค่ะ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่ามาถ่ายรูปมากๆค่ะ
ครับ วันนี้ผมลองถ่าย movie ด้วยถ่ายวิดีโอด้วยนะเดี๋ยวโชว์วิดีโอ
เฮ้ย สวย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 ค่ะ จากภาพธรรมดากลายเป็นภาพฟุ้งๆจากภาพอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนี้
ให้มันเป็น ดูฟุ้งๆ slow
ภาพอย่างนี้ให้เป็นอย่างนั้น อย่างนั้น แล้วก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนั้น อย่างนั้น
โอ๊ยพอแล้ว
อาจารย์ไม่แบกหนูอ่ะ หนูก็เล่นไม่หยุดเนี่ย
เห็นไหม
สวยมากเลยค่ะ เจ๋งอ่ะอาจารย์
คือกล้องตัวนี้มันถ่าย movie ได้แต่เราสามารถดึงมาให้มัน slow ได้
อ๋อดึงให้มันเป็นสโลว์ได้
โดยตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องแบบไป ใช้ทำในคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างวันนี้เราใช้กล้องตัวใหม่ด้วยของ Olympus OMD EM1 EM1 นี่คือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น
อ๋อ EM1
OMD EM5 หรือ EM5 ซึ่งก็เป็นตัว
ได้ ค่ะ
top model ของ Olympus อยู่แล้ว
ค่ะ
นะทีนี้ตอนนี้เนี่ยพอเขาประสบความสำเร็จใน EM5 เนี่ยเขาก็พัฒนาต่อเป็นตัว EM1 ที่ก็ top ขึ้นไปอีก นะก็เรียกว่า ปรับปรุงหลายเรื่องด้วยกันไม่ตั้งแต่ตัว body ที่ดูแบบมีฮะ grip มันโผล่มากระชับมือขึ้น
จับได้ถนัดมือ
นะ แล้วก็ อย่างวันนี้เนี่ยกล้องตัวนี้ก็ยังติดเลนส์ตัวที่มากับ EM5 คือ 12-50 ซึ่งเป็นเลนส์ที่เป็นซูมแล้วก็เป็น power zoom กับ manual zoom ในตัว
อ๋อมุดเลิศ
มี macro ด้วยนะครับ จอก็หักมุมได้เหมือนกันนะครับ
ครบเลย นี่เลย คือดึงหน้าจอออกมาได้
และที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยเขาปรับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเร็วของโฟกัสนะครับเรื่องเซ็นเซอร์
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้ง shutter speed ที่เร็วขึ้นได้ถึง1/8,000 วินาที ก็เรียกว่า ใส่ความเป็นโปรเข้าไปเพิ่มหน้าขึ้นอีก
เรียกว่าครบเลย
นะ และยังมีโหมด HDR ด้วย
อ๋อมี HDR อยู่ตรงนี้เลย
นะครับในขณะที่ตัว EM5 ยังไม่มีนะ
ค่ะ
ทีนี้ เมื่อกี้ผมถ่ายวิดีโอเนี่ย ให้มันรู้สึกว่ามีความฟุ้งเบลอมีความ
ฟุ้ง
slow motion เนี่ย
ค่ะ
ไม่ยาก
ทำยังไงคะอาจารย์
ง่ายๆเอง
ง่ายๆเลยเหรอ
นะเพียงแต่ว่าเราก็เปลี่ยนโหมดนะครับ หมุนตัวนี้นะครับเป็นโหมด
ไปเป็นโหมด
Movie เสีย เห็นไหมโหมด Movie
อ๋อ เป็นรูปกล้องวิดีโอ
เป็นรูปกล้องวิดีโอนะเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่เราถ่ายสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสัญลักษณ์ slow ก็คือคล้ายๆเนี่ยเป็นรูปวงกลมแล้วเป็นซ้อนๆกัน
มันจะเป็นเหมือนวงกลมแล้วค่อยๆซ้อนๆเรื่อยๆเรื่อย
นะแล้วมันบอกว่าให้กด ลูกศรลงล่างอันเนี้ยคือ
ๆลง
slow ในขณะที่ถ่ายแค่นี้เองง่ายๆ
ฮะ ไอ้
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
ที่ออกมาที่มันสวยขนาดนั้นเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
แค่นี้เองเหรอคะ ต้องลอง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดท้ายสุดก็คือจะต้องมีขาตั้งกล้อง
ขาตั้ง
ทีนี้ขณะที่เราถ่ายเนี่ยเราดูถ้าเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะระดับน้ำมันได้แบบเพราะว่าพื้นมันต่างระดับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเบี้ยวได้เนี่ยวิธีการง่ายๆเราก็กด information ตรงนี้มีใช่ไหมกดปุ่มลงไปเหมือนกัน
อ๋ออินโฟ
กดไปเริ่มต้นอาจจะ
ปึ๊บ ไม่มีอะไร
แบบไม่มีอะไรเลยคลีนๆเห็นภาพชัดเจนกดไปเรื่อยนะกดครั้งที่สองเห็นไหม
ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆขึ้นมา
ก็จะมีระดับน้ำ ระดับแนวตั้งกับแนวนอน
อ๋อมีสองแนวเลย
นะ มีสองแนวนะครับอย่างเราดูตอนนี้เราจะดูแนวนอนใช่ไหมเห็นไหมสังเกตว่ามันเอียงไปทางซ้ายเพราะนั้นเราก็ต้องปรับ
ทางซ้าย
ขาเนี่ย จนกระทั่งมันเขียวๆขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นไหม
ตรงนี้พอดีเลย
ได้ละได้ละเราก็ล็อกเลย
เดี๋ยวล็อกให้
เนี่ยแค่นี้เองนะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเวลาเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับปุ่มถ่ายวิดีโอคือปุ่มนี้ปุ่มสีแดงเห็นไหมฮะปุ่มสีแดง
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราปรับเป็น power zoom สังเกตถ้าเป็น manual zoom ก็คือหมุนมือ
ค่ะ
นะถ้าเป็น power zoom ก็คือผมหมุนปั๊บมัน จะลุกคล้ายๆวิดีโอเห็นไหมค่อยๆเลื่อนเข้ามา
อ๋อมันจะค่อยๆนุ่มๆเข้าไป
นะค่อยๆเลื่อนเข้ามา
อืม
นะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราสมมุติว่าเราบันทึกขณะบันทึกเราก็กดปุ่มนะกดปุ่มลงไปปั๊บ
ค่ะ ปึ๊บ
แต่เริ่ม record ละ
ค่ะ
ทีนี้เราจะทำ slow เราก็แค่กดลูกศรลงมา
ลงเหรอคะ
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เห็นไหมฮะแล้วทีนี้เราก็
อ๋ออ๋อเริ่มฟุ้งเริ่มฟุ้งแล้ว
ทำเป็นว่าดึงภาพเข้ามาใกล้เข้ามาหน่อยนึง
โอ้โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมมันก็จะมีคล้ายๆกับ
มันเหมือนจะมีอะไรออกมาเลยค่ะอาจารย์
ระเบิดซูม คล้ายๆระเบิดซูม
อุ้ยเลิศอ่ะ อันนี้เป็นสัมผัสหน้าจอด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อก็สามารถทัชได้เลยทัชสกรีน
นี่เราเริ่มโฟกัส ใช่ครับ สัมผัสโฟกัสได้
ถือว่าเจ๋งมากๆค่ะเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นชั้นไฮไลท์ที่สุดค่ะอาจารย์คะ
ชั้นไฮไลท์เดี๋ยวสักครู่เราอาจจะต้องเดินไปชั้นอื่นๆผมคิดว่าชั้นอื่นๆก็มีความสวยไม่แพ้กันถูกไหม
ใช่ สวยไม่แพ้กันแต่เขาบอกว่าถ้ามาชั้นนี้แล้วไม่ถ่ายรูปเก็บไว้เนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะคะอาจารย์
อ๋อใช่
วันนั้นอาจารย์ถ่ายวิดีโอเลย
ครับ
เก็บเอาไว้เลย ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ ด้านล่างของน้ำตกเหวนรก อันนี้ชั้นแรกเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าน่าจะลงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าค่อนข้างจะอันตรายพอสมควร
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง และนี้เวลาเราถ่ายน้ำตกก็คือใช้เทคนิคเหมือนทริปที่แล้วเลยนะคะที่เราไปเหวสวนกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะดูน้ำตกสายเป็นแบบฟุ้งๆใช่ไหมคะ
ครับ สนับสนุนโดยแบตเตอรี่คอมมี่คุ้มพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
อาจารย์ค่ะแล้วนอกจากน้ำตกเนี่ยคือจะดูแต่น้ำตกอย่างเดียวเลยเหรอคะระหว่างทางอาจารย์ไปเจออะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อมีสิเพราะกว่าจะเข้าไปในน้ำตกเนี่ยมันต้องเดินเนี่ยมันก็เหมือนกับเดินป่าเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
สองข้างทางก็จะมีพวกสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นหนอน
ค่ะ นอน
วันนั้นเราเจอหนอนแก้วมังกรด้วยนะ
นอน นอนแก้วมังกร
แก้วหัวมังกร
นอนแก้วมังกรหนูนึกว่าเป็นลูกแดงๆกินได้
อันนั้นมากินได้แก้วหัวมังกร
เอา นอนแก้วหัวมังกรคือหัวเป็นมังกรอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
หัวมังกร โอ้โหแปลกมาก
หนูไม่เคยเห็นเลยอะแปลกมาก
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปชมกัน
ผีส้งผีเสื้อมีไหมคะอาจารย์
มีผีเสื้อก็มี
มีผีเสื้อด้วยเหรอคะโอ้โหอะไรผีเสื้ออะไรใบไม้
ผีเสื้อใบไม้ใหญ่อินเดีย
โอ้โห
คือดูเผินๆนี่เราดูไม่ออกนะว่าเป็นผีเสื้อเพราะมันกลืนไปกับใบไม้
ค่ะ คือเหมือนใบไม้มาก
แต่บังเอิญมันขยับว่าโอ้นี่คือผีเสื้อนะครับช่างภาพก็ต้องรีบถ่ายเอาไว้
อ๋อ หายากมากเลยอ่ะ
ครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายแบบแนวลึกเพราะแนวลึกเนี่ยมันชัดตื้นมากเนี่ยเอาหัวชัดแล้ว หางมันเบลอ
ละลายไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์ ตอนนี้เรากำลังเจอหนอนอยู่ค่ะ หน้าตาประหลาดมาก
จะถ่ายแนวหน้ากระดานนะผมจะได้ต้องการให้ชัดทั้งตัว
มันจะเลยเว้ยแล้ว เดี๋ยว
ผมเชื่อว่าประสบการณ์ดีๆต้องออกไปค้นหาและรับรู้ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับความทรงจำที่มีค่า ผมเลือกที่จะเก็บมันไว้โดยการบันทึกผ่านเลนส์ และแชร์ความรู้สึกเหล่านี้ให้กับผู้คนอีกมากมาย ขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ